มาแล้วนะฮะ1 นาที 1 นาทีหนึ่งวินี่นานเลย จะดูว่าของออกมาแล้วเป็นยังไง มาแล้ว มาแล้วที่รัก ปิ้น
แม่งก็หลอกกูดีนะไอ้เกมเหี้ยเนี่ย
เอาของมาดูครับ เดี๋ยวดูมือถือก่อน
เอามาต้องรูไหนคะ
นี่ไง ตรงนั้นไง เปิด ไอ้ดำๆนั่นน่ะ
ชอบว่า
ไม่ได้ว่า ก็บอกให้เปิดไอ้ดำ หมดแล้ว มาโชว์เลยฮะว่าเป็นยังไง โอ้โห รูปมาสวยมาก เก๋มาก เก๋ปะ
เห็นไหมไม่หลายรูปดีดูแล้วมันเพลินกว่าใช่ป่ะมี
เก๋ปะ
ดีเก๋ดี
เอาอีก เอาใส่นี่กรอบไว้ฮะ ใส่นี่ไว้ที่รัก เอากลับไปให้ผมด้วยเดี๋ยว
ใส่ถุง
เจ๋งปะ
เจ๋ง เธอไม่เลือกอีกไหม
จะเลือกเอง เดี๋ยว
นี่เอาแบบใหญ่ๆหน่อยก็ได้
นี่ก็น่ารักเนี่ยเนาะ